สำหรับข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่กำลังมาแรงที่สุดนะครับ นั่นก็คือข้าวหอมสยามในแปลงที่สองครับพี่น้องครับนี่เนาะซึ่งตอนนี้ครับพี่น้องครับนี่ พร้อมที่จะทำการเกี่ยวแล้วครับผมนี่นี่ครับพี่น้องครับนี่ปาดดกคักปันยังครับผมนี่ เอาครับสวัสดีครับพี่น้องพ้องปายที่เคารพรักครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผม จากช่อง YouTube นะครับ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า แฮปปี้ การเกษตร Channel เอาครับพี่น้องครับสำหรับมือนี้ครับผมเนี่ยเราอยู่กันที่แปลงทดลองหรือว่าแปลงสาธิตของเราครับผมนี่ สำหรับข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่กำลังมาแรงที่สุดนะครับ นั่นก็คือข้าวหอมสยามในแปลงที่สองครับพี่น้องครับนี่เนาะซึ่งตอนนี้ครับพี่น้องครับนี่ พร้อมที่จะทำการเกี่ยวแล้วครับผมนี่เอาก่อนอื่นนะครับ ให้พี่น้องป้องปายนะครับได้เบิ่งกันเนาะ นี่ครับพี่น้องครับนี่ปาดดกคักปันยังครับผมนี่ นี่นี่เบื้องต้นให้พี่น้องป้องปายนะครับ ได้เบิ่งกันก่อนเนาะ ซึ่งตอนนี้นะครับพร้อมที่จะทำการเกี่ยวแล้วครับผมเอาครับหลังจากที่พ่อพี่น้องป้องปายนะครับ ได้เบิ่งกันหลายๆคลิปนะครับ สำหรับแปลงทดลองหรือว่าแปลงสาธิตของเรานะครับ ข้าวหอมสยามนะครับ มีอยู่ทั้งหมดสามแปลงน้ำกันนะครับ แต่ว่าอันนี้คือแปลงที่สองครับพี่น้องครับนี่เนาะ ตั้งแต่คลิปแรกๆนะครับมาจนถึงคลิปนี้นะครับเฮาสิทำการเกี่ยวแล้ว พร้อมที่จะทำการเกี่ยวแล้วครับผม ซึ่งแปลงที่สองของเฮานะครับ เป็นแปลงที่ใส่มือดำเอาครับพี่น้องครับนี่เนาะดำลาลานะครับ ผลปรากฏว่านี่ครับผมนี่ แต่ก็ดีครับปานยั่งครับผมนี่กีบสองกีบผลปรากฏว่านี่ครับเป็นสิบนี่ครับผมนี่ นี่กีบสองกีบนะครับ ซึ่งพูดถึงลักษณะของข้าวนะครับ สายพันธุ์นี้เนาะ เป็นข้าวที่มีความสูงนะครับ ความสูงอยู่ในระดับแอลระดับเอิร์กนี่ครับพี่น้องครับ แล้วก็ใบธงนี่เบิ่งครับใบธงนี่เนาะ เป็นใบธงที่ใหญ่นะครับ ใบธงที่ใหญ่นะครับ ซึ่งลักษณะของต้นเขาที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ ต้นเตี้ยนะครับ แต่ก็ดีแบบนี้นะครับ ก็เฮ็ดให้เขาบ่ล่มครับพี่น้องครับ ดังนั้นนะครับ ที่พ่อพี่น้องป้องปายเห็นกันอยู่นี่นะครับ เขาบ่บ่บ่ล่มเพราะต้นเลยครับ ซึ่งแตกต่างจากข้าวมะลินะครับกขสิบห้านะครับ หรือว่ามะลิหนึ่งร้อยห้านะครับ เข่าสิล่มเนาะ แล้วก็สร้างความเสียหายนะครับ ให้กับเข่าของพี่น้องเกษตรกรนะครับ แต่ว่าข้าวสายพันธุ์นี้ไม่ล้มนะครับ และนอกจากนั้นจุดเด่นของเขานะครับ ก็คือนี่ครับพี่น้องครับนี่ จะมีระแงะที่ทีนะครับ นี่จับกันทีไปยังห่วงไงมีระแงะที่ทีครับแบบนี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะ จากการศึกษานะครับของสวทชนะครับ เพิ่นบอกว่าให้ผลผลิตหลายก็ ข้าวมะลินะครับถึง สองจุดหนึ่ง เท่าเลยทีเดียวนะครับผมและที่สำคัญที่สุดครับพี่น้องครับนี่เนาะเมื่อทำการนำไปหุงแล้วนะครับก็จะมีลักษณะอ่อนนุ่มนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับเหมือนกับข้าวมะลิเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็คือลักษณะประจำพันธุ์นะครับของข้าวสายพันธุ์นี้นะครับนั่นก็คือข้าวหอมสยามของเราครับผมพี่น้องครับนี่เนาะเอานี่ครับพี่น้องครับนี่ย่างมาเบิ่งทั้งได้ก็แล้วแต่เบิ่งนะครับลักษณะของเขาเนาะเอามือกล้องเฮานะครับนี่แพนมาเบิ่งใกล้ๆนี่ครับผมนี่ นี่ให้พี่น้องป้องปายนะครับได้เบิ่งกันเนาะลักษณะของ ต้นเขานะครับของหอมสยามของเราครับผมนี่ครับผม นี่ครับผม เอาทางนี้ด้วยเช่นกันครับพี่น้องครับนี่ปุ้ยเลี้ยวไปทางไหนก็เป็นตะสอนเนาะ เอาท้ายสุดนะครับฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่มีความสนใจ อยากจะได้ข้าวสายพันธุ์นี้ครับข้าวหอมสยามนะครับสามารถประสานมาได้นะครับทั้งสามหมายเลขโทรศัพท์ครับผมศูนย์ แปด เก้าครับเก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ครับศูนย์ เก้า สองครับห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สองนะครับแล้วก็ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า เก้านะครับเอาจังไดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผมเอาครับสำหรับวันนี้ครับแดดร่มร่มตกนะครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรสีย่างสำรวจตรวจสอบตัว ก่อนเฮาสิได้ทำการเก็บเกี่ยวนะครับผมในคลิปต่อไปเนาะเอาฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผมเอาครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงาน ขอลาพาจากพี่น้องวงไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม โอ้ยข้าวหอมสยามของเราครับผมนี่ป๊าดเป็นตะสอนให้ครับพี่น้องครับ